โอ้ มา
ว้า
รอไม่ไหว
สวัสดีครับ
รอไม่ไหว ตรงนี้เลยครับตรงกลางเลยฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เกตครับ
สวัสดีครับ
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 สักหน่อยนึงพี่เกต
ทักทายแฟนๆ
ทักทาย
โอ้ ดีใจมากเลยนะครับวันนี้ที่ได้มาบิ๊กซีอ้อมใหญ่ปกติมาถ่ายละครอยู่หนองแขม
ขยับมาอีกนิดนึง
ก็ถึงตรงนี้แล้วแล้วก็ดีใจมากที่ ระหว่างทางเข้ามาก็เห็นคนมารอเยอะมากก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันถึงที่นี่นะครับก็
ครับ
วันนี้ก็จะมอบความสุขกลับไปให้ทุกๆคนเลยครับผม
ขอสักนิดนึงได้ไหมฮะทักทายเป็นสมเด็จพระเจ้าท้ายสระได้ไหมครับ
โอ้ขอ character ขอ
อ๋อ
สักนิดนึงขอ
character
เหรอ
character สวม character สวัสดีทุกคนแบบเป็นบทบาทของเราได้ไหม
อุ้ยจะพูดยังไงดีอะ แต่ว่าท่านดุนะ
อุ้ย
ก็เอาอย่างนี้แล้วกันอาจจะไม่ได้มีคำพูดของท่านแต่ว่างั้นก็เป็นเราแล้วกัน
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเรียกเข้าวังทุกคนเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อยากเข้าวังพี่เกจังเลยครับ
โอ้โหอยากเข้าวังด้วยเลยนะครับเนี่ย
อยากเข้าวังจังเลย
มีหลายห้องอยู่ด้วยกันได้
อ๋อมีหลายห้อง
โอเคโอเค
นะครับผมอ้าวนี่นะฮะท่านแรกเนาะพี่เกสซึ่งสักเล็กน้อยพี่เกส
ครับ ขอบคุณครับ ครับผม
เมื่อเช้านี้ก่อนที่คุณจะมาเนี่ยแฟนๆบอกว่าตื่นตี 5มารอหน้าบิ๊กซีแล้ว
โอ้
ผมได้ข่าวว่าคุณตื่นเช้ากว่าเขาอีก
อ๋อใช่เมื่อเช้าไปวิ่งมา
ใช่เลย โอ้โห
นี่ลากขามาเลยเนี่ยตอนนี้ขา
เป็นยังไงคุณวิ่งเป็นยังไงบ้าง
ดีมากครับ
คุณโพสต์ลงไปในสถิติของใน IG เลยบอกว่าครั้งแรกจะต้องวิ่งให้ได้ บ้างน้อยกว่า1 ชั่วโมง 10 กิโลเนี้ย
ใช่ ใช่ก็ตั้งใจซ้อมครับมีคุณเต้ยพงศกรวันนี้ก็มาด้วยเต้ยเป็นคนแบบบิวแล้วก็
บิวเราเลย
พี่เต๋าก็ชวนอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็อยากจะ challenge ตัวเองด้วย
แล้วสำเร็จไหมฮะ
สำเร็จครับสำเร็จ
ทำไปได้กี่นาทีวันนี้
51 นาทีครับ
โอ้โห
โอ้โห10 กิโลใน51 นาทีเรียกว่า
สุดยอด
เก่งมากๆสำหรับคนวิ่งแบบครั้งแรกๆเนาะ
ใช่ผมเพิ่งเป็นงานแรกที่ลงวิ่งด้วยครับ
นี่ธรรมดานี่ไม่ธรรมดา
ก็ ดีมากครับตั้งใจก็เดี๋ยวต่อไปค่อยว่ากัน
เน
เรายังไม่ได้เซต่เป้าหมายต่อไปเหรอพี่
ใช่ครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อเดี๋ยวติดตามกันนักวิ่งคนใหม่ได้ถือกำเนิดแล้วนะฮะ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราให้พี่เกณฑ์นะครับไปนั่งประจำที่
ขอบคุณมาก
ได้เลยฮะ
เซ็นได้เลยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ผมนั่งตรงไหนเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ นี่นั่งพักก่อนได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราได้เซ็นพร้อมกัน คนต่อไป ผมบอกเลยว่าคนนี้นะฮะเขามาพร้อมกับเสียงหัวเราะเขามาพร้อมกับความน่ารัก
คือแค่แบบ เห็นหน้าก็ครึกครื้นแล้ววันนี้
ใช่เห็นหน้าเขาคือแล้วไม่ต้องถามอะไรเขาด้วยเขาจะตอบของเขาเอง
เดี๋ยวเราโยนมาให้เขาแล้วปล่อยให้เขาพูดเลยดีกว่า
ถูกต้องพร้อมไหม
พร้อมมากครับ
พร้อมไหมครับแฟนๆครับ
พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณโจ โอ้โนี่เลยครับคุณจ๊อบมาตรงนี้เลย
พี่จ๊อบสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบเชิญตรงกลางฮะ
เมื่อกี้คุณอะไรนะคนต่อไปทำไมนะเสียงหัวเราะ
คุณมาพร้อมกับเสียงหัวเราะแสดงว่าคุณเตรียมมุกมาแล้วข้างหลัง
มาพร้อมกับเสียงหัวเราะพี่จ๊อบ
แม่
ขอสักฮา
หรือเปล่ามีสักกลุ่มไหมมีสักกลุ่มไหม
มีผมมาคาดหวังกับคุณเนี่ยป๊อปปี้วันนี้
เฮ้ยผมเล่นไปแล้วไงเมื่อกี้
เล่นมาแล้วคุณเล่นอะไรไป
เขาจีบไป
ผมเล่นไปแล้ว ผมจีบไปแล้วผมแบบรถติดไงแต่ผมติดใจพวกคุณมากกว่า
เรามีไหมเนี่ย
โอ้โห
ขอสักฮาพี่จ๊อบ
มีไหมมีไหม
เฮ้ยคุณขอลอยกระทงที่ผ่านมามีมุกอะไรไหม
ลอยกระทงโอ้โหโยนเร็วด้วยนะฮะ
ตาแบงค์เลย
ลอยกระทงเนี่ยมันลอยได้แค่เฉพาะวันลอยกระทงแต่ที่ผมลอยทุกวันก็คือลอยหน้าลอยตาครับ
โอเค
เนี่ย
เงียบเงียบเลย
นะฮะ
นี่มันฮาตรงไม่ฮานี่แหละพี่ป๊อป
พี่จ๊อบก่อนอื่นเลยทักทายเป็นแฟนหน่อย
สวัสดีครับผมจ๊อบธัชพลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ด้อมคุณผมจำได้นะฮะฝั่งนี้นะผมจำได้
นี่เนี่ยเสื้อไงนี่คุณเห็นป้ายผมเปล่าคุณเห็นป้ายผมเปล่า
ผมจำได้ อุ้ยโอ้โหเห็นชัดเลย
เนี่ยเหรอหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งนั่นปะ
ไม่ใช่ อันนั้นของทางบิ๊กซีเขา
พี่เขา
ไม่ได้เหรอไม่โทษที
บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์อ้อมใหญ่วันนี้คุณต้องไปช็อปเหมือนกันนะ1แถม1รวมถึงมีสินค้าที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายแวะขายสักเล็กน้อยเพราะอะไรเพราะเขาใส่เสื้อตัวไหนมาเป็นสีนี้เลย
นี้พลาดไม่ได้ โอ้ยคือตั้งใจ
คุณตั้งใจหรือเปล่า
ครับ
นี่สักเล็กน้อย
ก็จบงานตรงนี้เราก็แวะไปช้อปปิ้งกันได้
ถูกต้องครับพี่จ๊อบครับทักทายอีกรอบหนึ่งเพราะ
ถูกต้อง ครับ
เบาๆ
วันนี้เนี่ยแฟนๆช่อง 3มารอเพียบเลย
มากันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ตี 5
ตีห้ามีใครให้เร็วกว่านี้ไหมครับมีใครให้เร็วกว่าตีห้าไหม ตีสี่
ตี 4ตี
ตื่นตีสี่
ตื่นตีสี่
4เราไม่นับตื่นเรานับมาฮะ เรานับมาฮะ
มาตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่นอน5 ทุ่มหรือเปล่าถาม
นอน5 ทุ่มไม่ได้ตื่นเช้าหน่อย
ยอดเลยครับ
นะฮะ
โอเค
แล้วคุณล่ะ
ครับ
เขาถามคุณถามเขาว่ามากี่โมงแล้วคุณมากี่โมง
ผม ตื่น8 โมง
ตื่น8 โมง
เพิ่งถึง
ตื่นมาที่นี่
ตื่นมาแต่งหน้า
ตื่นมาแต่งหน้าอ๋อ
แล้ว ตื่นมาลุกไปฉี่หาแล้วเมื่อกี้
ตื่นมาแต่งหน้าแล้วก็ขับมาที่นี่เลยครับ
อ๋อ
นี
สุดยอด่
ดังนั้นวันนี้คุณพร้อมที่จะเซ็นลงบนปฏิทินหรือเปล่าคุณจ๊อบ
ซ้อมรอแล้วนะ
ซ้อมรอแล้วนี่เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วที่คุณมาที่มาเซ็น
ปีแรก
นี่ปีแรกของคุณเลยเหรอ
ของผม
แสดงว่าไม่เคยผ่านการเซ็นมาก่อนเลย
ปีแรกของผมเลย ไม่เคยครับ
เอาล่ะวันนี้คุณจะต้องเซ็นทั้งหมดนะ300 ใบ คือต้องบอกว่าเยอะมาก
สบายบือ
สบายบือ
มีการฝึกซ้อมมาหรือเปล่าครับพี่จ๊อบ
ละเมอคืนนี้ละเมอ
มือกระดิกข้อมือแน่นอน
อยู่เตียง ก็คือเซ็นอยู่บนเตียงอะไรนะ
นอนก็ยังเซ็นอยู่
เอาล่ะดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโอ้โหลายเซ็นของคุณจ๊อบเนี่ยใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับคุณจ๊อบครับเชิญนั่งประจำที่เลยคร
ครับ ครับผม ประจำที่เลยคัรับ
บ มาคนต่อไปฮะมา
นี่แหละแหมเนี่ยไฮไลท์ของผม
ไฮไลท์ของคุณเลยเหรอเอาผมให้คุณเลยงั้นผมให้คุณประกาศเลย
ไฮไลท์ของผมเลย คือต้องบอกว่า เฝ้ารอดีกว่าเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เคยร่วมงานกับน้องเขามาก่อนแต่ว่าเห็นน้องเขาหลังเวทีเมื่อกี้คืออุ้ย
ยังไง
น่ารักมาก
น่ารักมาก
แล้วผมก็มั่นใจว่าแฟนๆช่อง 3ทุกคนต้องเห็นตรงกับผมแน่นอน
อุ้ยลุ้นเลยอ่ะใครครับเนี่ย
พี่ป๊อปพร้อมหรือยัง
ผมพร้อมแล้วครับ
ทุกคนพร้อมหรือยังครับ ถ้างั้นเราไปเจอกับคนต่อไปกันเลยครับน้องติ๊ต๊ะ ชญานิศ
นี่น้องติตานั่นเองมาเลยครับ
เชิญครับ
เชิญเลยครับ
เป็นไงผมบอกแล้วผมไม่ได้พูดเกินจริง
คุณพูดตรงเป๊ะทุกจุดที่คุณบอกเป็นไงครับน่ารักไหม
ถูกปะ เห็นไหม
นี่ทักทายสักหน่อยครับน้องติตาครับ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะติตาชยานินะคะ
อ้าวไงเสียงหวานเสียงหวาน
เรามาเรียบร้อยเลยอ่ะ
เออ
วันนี้ลุกมาเรียบร้อย
วันนี้ลุกมาเรียบร้อย
อ๋อ
คีปลุกไว้หน่อยหนึ่งซึ่งถ้าเจอที่อื่นจะไม่ใช่ feel นี้
อันนั้น
นี้แหละ
อ๋อ feel นี้ feel นี้ feel นี้
โอเค
นี่เป็นการเซ็นปีแรกเหมือนกันไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นปีแรกเลย
ตื่นเต้นไหม
เออ
ตื่นเต้นค่ะ
แสดงว่าต้องมีการแบบฝึกซ้อมกันมาที่ดีนะถูกปะ
เพราะว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณเซ็นปฏิทินคุณต้องซ้อมกันเลยเหรอ
ซ้อมดิคุณปกติคุณเคยเซ็น300 ครั้งที่ไหนเป็นที่แรกอ่ะไม่มีถูกปะ
ก็ไม่มีนะ แล้วเราเคยเห็นบรรยากาศในการเซ็นของพี่ๆใน4วันแรก
ครับ
ได้ดูกันก่อนไหม
ดูค่ะ
เป็นไงบ้าง
เบาๆก็
เบา
3 วันแรกดูร้อนดีนะคะ
ๆอะไรนะฮะ
3 วันแรกดูร้อนดี
3วันแรกดูร้อนดีใช่ฮะเขาจัดที่ช่อง 3ฮะ
แต่บอกเลยว่าวันนี้เนี่ย แต่ต้องบอกว่าวันนี้เราจะไม่ร้อน
จริงๆต้องบอก
เพราะว่า Big C Super Center เขาเอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรามาจากในนี้กันเลยทีเดียว
ขอเสียงปรบมือให้บิ๊กซีด้วยครับ
จะ
นี่ดังนั้นนะคุณสบายใจได้เลย
ทั้งนักแสดงทั้งแฟนคลับ
จริงๆวันแรกเนี่ยก็คือทุกคนได้ลายเซ็นไปแรกๆร้อนนะพอได้ปฏิทินปุ๊บเย็นเลย
เย็นใจ
ใจ
ตัวได้สบายเลยเพราะว่าได้ของไปเนี่ยได้ไปทั้ง4อัน
อ่า
พร้อมลายเซ็นโอ้โหน่าสนใจมากๆอ้าวน้องจ้าพร้อมนะครับ
สบาย
ค่ะ
เชิญนั่งประจำที่ได้เลยครับนี
ครับขอบคุณครับ
่ มากันที่ โอเคครับมากันที่คนนี้เมื่อสักครู่นี้3ท่านแรกมาทีละ1คน
เราต้องใช้คำว่าคู่ถัดไป
มาใช้คำว่าคู่ถัดไป ดังนั้นฮะทุกท่านคุณมีป้ายของเขาใหญ่โตมากดังนั้นนะครับกล้องที่คุณถืออยู่
ใครเอ่ย
ไหนฮะลองตะโกนมาสิฮะว่าใครนะ ใช่หรือเปล่านะ
นิดนึงนิดนึง
ไหนนะขออีกทีขออีกที เอาล่ะเอาล่ะผมว่าใช่แล้วแหละนะเขาพูดมาขนาดนี้
พร้อมแล้วครับ
ไปพบกับเขาเลยครับคุณออกัส และไม่ได้มาคนเดียวมากับอีกหนึ่งท่านน้องน้ำฟ้า
น้ำ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
นี่เลยนี่เลยเชิญเลยครับ ทักทายแฟนๆหน่อย
สวัสดีค่ะ น้ำฟ้าค่ะ
นี่ และอีกหนึ่งท่านฮะ
เป็นไงเป็นไง
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับออกัสนะครับ
ห้างแตก
อะไรนะฮะ
ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้ห้างแตก
ห้างแตกเรียกว่าศูนย์การค้าสะเทือนกันเลยทีเดียวนะฮะคุณออกัสเป็นยังไงบ้าง
โอ้ น่ารัก
ครับผม
วันนี้นี่เห็นผมว่าโอ้โหคุณนี่คือเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะที่ฟิตหุ่นมาตลอดออกกำลังกายบ่อยมาก
อ๋อ ใช่ครับออกกำลังกายบ่อย
คุณมี passion ในการออกกำลังกายอะไรขนาดนั้นผมอยากรู้
ก็เพราะว่าผลงานที่จะต้องเล่นนะครับละครที่ได้เล่นเนี่ยมีถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
แล้วใช้หุ่นใช้หุ่น
ใช้หุ่น
ใช่ ซึ่งเรื่องของเราที่กำลังจะออนเนาะรักท่วมทุ่งก็ ไม่เบาเหมือนกัน
ก็คือท่วมทุ่งเลยว่ากันเถอะ
ใช่
ถอดเสื้อท่วมทุ่งเลย
ถอดเสื้อท่วมทุ่งเลยนะฮะเป็นไงหล่อไหม น่ารักไหม เอ๊สมชื่อ
ทางฝั่งน้องสาวผมคือถ้าเกิดฝั่งชายเนี่ยมีพี่จ๊อบทัชพลเป็นแบบตัวฮาแล้วนี่ผู้นำฝ่ายหญิงของผม
อุ้ยยังไง
แน่นอนวันนี้มาเซ็นนี่ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นนะคะคนเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็ปกติแล้วหนูก็เป็นคนแถวรังสิตเราก็ไม่ได้มาแถวนี้วันนี้ก็ได้เจอผู้คนที่แบบแปลกใหม่
ผู้คน เจอผู้คนที่ว่าแปลกใหม่
แปลว่า มาต่างถิ่นมาต่างถิ่นมาต่างถิ่นคนเริ่มฮาแล้วจากการพูดเขานะเริ่มฮาแล้ว
ต่างถิ่น เริ่มอันนี้คือเครื่องยังไม่ติดเดี๋ยวรอสักครู่
มีแววแล้วมีแววแล้วแบบนี้
ผมบอกแล้วคนนี้สุดยอด
เอาล่ะดังนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะได้เซ็นลงปฏิทินแน่นอนเนาะโอ้ซึ่งต้องบอกว่าเอางี้นิดนึงคุณออกัสคุณช่วยเขาพาไปด้านหลังเลยได้ไหม
นะ
นี่โอ้โหเป็นแฟนเพียบเลยนะฮะแล้วสังเกตนะป้ายคุณไม่ได้มีแค่อันเดียวนะ มีภาษาไทยไม่ว่ามีแปลเป็นอังกฤษด้วย
ใช่
นี่มีสองป้ายใหญ่ไปเลย
อนาคตอาจจะมีขยายไปอีกภาษาก็ว่ากันไป ไปจีนไปญี่ปุ่นว่ากันไปถูกต้อง
เห็นมีจีนมีญี่ปุ่นด้วยอนาคตนะครับอ่ะพร้อมแน่นอนประจำที่ได้เลยคร
ประจำที่ได้เลยครัับ
บ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายผมรู้อยู่แล้วว่าคุณรอคอยใครเพราะเมื่อเช้านี้นะฮะพี่เคสได้มีการพูดถึงชื่อเขาไปแล้ว
ถูกต้อง
เขาได้ไปวิ่ง กับพี่เกสมา
คือ ถูกต้องเรียกว่าเป็นคู่หูนักกีฬาเอ้า
โอ้โหนักกีฬา
นักกีฬาความฟิตนี่เกินร้อยแน่นอน
เลือก รอบนี้เขามาเป็นคู่เหมือนกัน
ถูกต้อง
คุณรู้ไหมครับว่าเป็นใครขอเสียงหน่อยเร็ว ใครอีกใครอีกคนหนึ่ง
ถูกแล้วถูกแล้วพูดออกมาดังๆ
มาผมว่ามาแล้วแหละแบบนี้
ผมว่าเขาพร้อมจะเจอกันแล้วคุณป๊อป
พร้อมแล้วล่ะทีละชื่อเลยไหม
ได้ครับ
ใครก่อนดี
งั้นเดี๋ยวผมขอก่อน
คุณก่อนเลยเดี๋ยวผมปิดท้ายให้
เพราะว่าคนที่ผมจะขอเชิญออกมานี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่เต้ยพงศกร
ตามมาติดๆครับกับเบนคู
จูงมือกันมาเลยอุ้ย
โอ้ย
มือกันมาเลยพี่ป๊อป
โอ้ย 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 โอ้ยซีรีส์วายต้องเข้าแล้วแบบนี้
ใช่จริงๆซีรีส์ใหม่ต้องเข้าแล้ว
นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
ทักทายแฟนๆก่อนเลย
ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มากันเยอะมากเลยดีใจมากๆนะครับผมมาเอาลายเซ็นผมนะครับแล้วก็หัวใจผมไปด้วย
เปลี่ยนแบบนี้แล้วพี่จะยังไงเนี่ย
วันหลังคุณพูดทีหลังคุณเต้ย
โอเค
ให้คุณเต้ยเขาพูดก่อนที่คุณเตรียมมาขนาดนี้
เออ ใช่ ถ้าเตรียมมาขนาดนี้พี่ก็ไปไม่ถูกเลยยัง
ตาแข็งแล้วพี่เต้ยตาแข็งแล้ว
ถ้าเข้ามาดีผมก็ทับได้ตลอด
ไง
โอ้ยโอเคเราเจอแล้ว
แต่ผมเชื่อแหละคุณเต้ยก็มีอยู่แล้วล่ะ
มา
งั้นผมเป็นสายสุขภาพเนาะผมก็อยากชวนทุกคนมาวิ่งกันเยอะๆนะครับแล้วก็มาวิ่งในหัวใจผมด้วยแล้วกันครับ
ไม่มีน้อยหน้าอยู่แล้ว
อันนี้ของพี่เองหรือว่า
ของพี่เตรียมกันล้วนๆเลยเมื่อกี้นะ
เรียกได้ว่ามันเป็นความสุขนะที่วันนี้นะเป็นแฟนช่อง
ผมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
3เนี่ยโอ้โหมารอแล้วก็ได้มาเจอทั้งพี่เต้ยคุณเด่นคุณรวมถึงนักแสดงหลายท่านด้วย สักนิดนึงได้ไหมคุณเด่นคุณคุณช่วยสวมบทบาทให้เราหน่อยได้ไหม
เฮ้ยอันนี้อยากเห็นจริง
ได้ครับได้ครับ
ผมอยากเห็นเลยเป็นพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศได้
อยากเห็นจริง
โอ
ไหม้
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เอาเป็น feel แบบว่า feeling ของละครพูดถึงละครพรหมลิขิตหน่อยละกัน
ก็ ละครเรื่องพรหมลิขิตก็เป็นละครที่ผมค่อนข้างที่จะตั้งใจมากๆแล้วก็ศรัทธามากๆก็
อืม
บางทีก็ไม่กล้าเอาตัวเองเข้าไปคิดแทนอะไรมากสักเท่าไหร่ก็จะปล่อยให้ท่านลงมาอยู่ในใจผมเองเลย
อ๋อ
เพราะต้องบอกว่าตัวละครที่เด่นคุณเล่นหรือว่าหลายๆคนเล่นนี่มีตัวตนอยู่จริงด้วยเป็นตัวละครจากเรื่องจริง
นะครับ
นะฮะ
นี่ฝากละครด้วยนะครับผมพรหมลิขิตเนาะ
ครับตอนนี้กำลังแบบ
จันทร์อังคารพุธนั่นตอนนี้คือ เหลือกี่ตอนแล้วครับตอนนี้
ใกล้แล้วไหมโค้งสุดท้ายแล้วครับ
โค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเข้าโค้งไปด้วยกัน
ใช่
เพราะว่าโค้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยอยู่ที่ทุกคนด้วยนะ
ถูกต้อง
ว่าจะสะบัดท้ายแต่สุดท้ายแล้วผมว่าทุกคนจะไปในทางที่โค้งที่นิ่มๆไปด้วยกัน
จะไปโค้งเบาๆหรือโค้งหักศอกรอ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ใช่ใช่
ติดตาม
อยู่ที่ทุกคนเลยแหม
ครับ ใช่
สักนิดนึงพี่เต้ยเช่นเดียวกันครับผมเมื่อเช้านี้พี่เกดบอกแล้วว่าคุณไปลากเขาวิ่งคุณทำไมคุณทำแบบนั้น
เป็นยังไงครับ
ผมจริงๆอยากชวนพี่เกมออกกำลังกายด้วยกันแล้วก็มาเหมือนแบบ มาชนะใจตัวเอง ได้ชนะใจตัวเองไม่พอได้สุขภาพด้วย
เฮ้ยไปด้วยได้ไหม
โอ
ผมไปด้วยได้ไหม
้
ได้
โอเค
โอ้ไว้
ได้
อันนี้เรียกว่าเป็น
ไปไหน
วิ่งสวนอะไร
ศิษย์พี่ของพี่เกดได้เลยหรือเปล่าคนนี้
โอ้โหนี่
ใช่ไหมเป็นศิษย์พี่เลยไหม
ศิษย์พ่อแล้วคนนี้
อ๋อเหรอ
คนนี้โหดมากนะ
ระดับอาจารย์
คนนี้ปรมาจารย์เวลาเมื่อเช้าเอางี้ดีกว่าพี่เกดเขาบอกว่าเขาจัดไป
ทำไม่ธรรมดาเลย ครับ 10 กิโลใน 51
51 นาทีใน10 กิโลพี่เต้ย
โอ้ยมันผมวิ่งมานานแล้ว
ขอขิงหน่อยได้ไหมพี่เต้ย
วิ่งมานานแล้ว อาจจะนิดนึงแล้วกันเอาบอกให้เรารู้หน่อย
ครับ
39ครับ
39
ขับมอเตอร์ไซค์เหรอพี่
ไม่
หรือวิ่ง
วิ่ง
อันนี้ห่างเป็น10
โหเร็ว
นาทีเลยนะ
ห่างกันเยอะมาก
ครับอันนี้คือความเร็ว
ยอด
เวลา10 กิโลเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าโดยเฉลี่ยปกติเนาะ
ขนาดนั้นเลย
นี่คือการมาวิ่งของพี่เต้ยคือต้องบอกพี่เต้ยเขาเป็นคนที่ฝึกซ้อมประจำอยู่แล้วมีเวลาแกก็จะวิ่งนักกีฬา
เป็นนักกีฬาอยู่แล้วด้วยใช
ดังนั้น่นะครับอ่ะแน่นอนนะฮะเดี๋ยวรอลายเซ็นทั้งคู่เลยขอเสียงปรบมือทั้งคู่ด้วยครับ
โอเคตอนนี้ทุกคนนักแสดงคนก็มาอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วเนาะงั้นก็อยากจะขอ
ครับผมเดี๋ยวอยู่กับเราก่อนทั้งพี่เต้ยนะฮะทั้งพี่เต้ยแล้วก็คุณเด่นคุณอยู่กับเราก่อนเลยแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับนักแสดงทุกท่านนะครับ
ครับผม
มาที่ด้านหน้าเวทีเลยครับ
ร่วมถ่ายรูปด้วยกันที่ด้านหน้าเวทีหน่อยครับผม
ใช่แล้วครับผมมาขอเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านนะครับมาที่หน้าเวทีเลยรวมถึงเราจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณอภินันท์ศรีสาครบริสุทธิ์ครับผู้จัดการสาขาบิ๊กซีอ้อมใหญ่
เชิญครับ ครับ
เรียนเชิญหน้าเวทีเลยครับเพื่อทำการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักหนึ่งครั้งนะครับนี่คือ Day 5 แล้วนะฮะก็คือวันสุดท้ายของการเซ็นปฏิทินนั่นเองดังนั้นนะครับทุกท่านครับมาร่วมถ่ายภาพร่วมกันหน่อย
ครับ
นะครับถือว่าวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทาง Big C Super Center อ้อมใหญ่มากๆที่มอบสถานที่ให้กับพวกเรานะครับได้ทำการจัดกิจกรรม
ใช่ เรียกว่า
เซ็นลายเซ็นแจกปฏิทินแบบนี้
วันนี้ทั้งนักแสดงแล้วก็ทั้ง แฟนคลับไม่มีรอแน่นอน
เข้าก่อนได้เลย นี่เข้าก่อนได้เลยฮะตรงกลางได้เลยครับท่านครับตรงกลางได้เลยครับมาขออนุญาตนะครับ
เชิญครับ
อันนี้คือช็อตแรกนะฮะ
แรกช็อตแรกเดี๋ยวเรามีอะไรอีกหลายช็อต
มาเลยถูกต้องครับกล้องไหนเอ่ยยกบอกเราได้เลยนะฮะนี่ครับกล้องกลางนี้นะนี่โอ้โหเป็นยังไงบ้างคุณไตเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้
ชื่นใจเรียกว่าสำหรับนักแสดงนี่เหมือนเป็นการเติมพลังงานการได้มาพบปะพบเจอกับแฟนคลับนี่เหมือนได้
เนาะ
recharge แล้วเขาเนี่ยมา recharge พลังงานให้กับนักแสดงนักแสดงก็เติมพลังงานให้กับแฟนคลับเช่นเดียวกัน
นี
ต้องบอกว่าชื่นใจ่มากๆใช
คือต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะเพราะว่าการที่เราจะมีผลงานในการแสดงได้เนี่ยผมว่าต้องมีแฟนคลับที่น่ารักด้วยคอย support คอยพูดคุย
่ ถูกต้อง อย่างที่พี่เด่นคุณพูดเมื่อกี้ถูกต้องเลย
ยังไง
ว่ากระแสละครหรือว่าความเป็นไปจะออกมาดีแค่ไหนแฟนๆคือคนตัดสินนะครับเป็นส่วนสำคัญ่เลยเรียกว่าขาดไม่ได้เลยทีเดียว
นี นะ ถูกต้องครับนี่มีกล้องไหนไหมฮะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวมีกล้องนี้ด้วยนะ
ครบนะครับ โอเค
เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอด้วยนะครับผมเดี๋ยววิดีโอรอเดี๋ยวผมให้คิวนะโอเค ระหว่างนี้นะฮะเป็นแฟนครับคุณอยากถ่ายรูปใครนะฮะนี่คือโอกาสทองของคุณแล้ว
จังหวะนี้นะครับยกกล้องขึ้นมารัวชัตเตอร์เลยนะครับ
นี่ ชัตเตอร์เลยอะไรนะฮะ bye bye นี่คือ อ๋อเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ
รอก่อน
เดี๋ยวให้จังหวะนะฮะเดี๋ยวมีได้ถ่ายรูปแน่นอน
รอก่อนนะจ๊ะ ใช่
นะฮะโอเคครับนี่นะฮะสักเล็กน้อย
เดี๋ยวจริงๆเรามีอีกหลายช็อตนี่เพิ่งช็อตแรกครับพี่ป๊อปใช่
นี่ช็อตแรกนี่ช็อตแรก นะครับเอาละ
เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่
เดี๋ยววิดีโอทีนึงนะนี่น่าจะเป็นรูปสุดท้ายได้ไหมครับโอเค
นะจ๊ะ ได้นะจ๊ะโอเควิดีโอครับ
วิดีโอนะ เดี๋ยวผมนับให้สัญญาณแล้วครับ
ไป
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะ3 2 1 มา
ไป
ขออีกทีขอเสียงแฟนๆด้วยได้ไหมขอเสียงแฟนๆด้วย
อันนี้เก็บเสียงด้วยโอเค
เก็บภาพเก็บเสียงด้วยเก็บภาพเก็บเสียงด้วยนะครับขอเสียงแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ
โอเค เดี๋ยวนับ1 2 3กรี๊ดออกมาดังๆพร้อมกัน
3 2 1 มา เอาเลยไปดิ โอ้โห
สุดยอด
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบคุณนะครับท่านอภินันท์นะครับผมแล้วช็อตต่อไปนะครับเราจะขออนุญาตช็อตที่2ถ่ายรูปนักแสดงทุกท่านเลย
ครับยอดเลย ครับ ช็อตที่ 2 ใช่รูปนักแสดงรวมกันทุกท่านนะครับอยู่ตรงนี้
นี่ครับ วันนี้มากันหล่อๆเลยหล่อๆสวยๆทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปนะครับ
เมื่อกี้มีแฟน
กล้องไหนครับเหมือนเดิมนะนี่ครับกล้องกลางนะครับกล้องกลางนะ มองกล้องที่พี่เขายกมือนะครับ
ครับ
โอเค ใจเย็นนะฮะด้านหลังนะฮะเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนนะฮะ
นี่นะครับเดี๋ยวเรามีช็อต 3ช็อต 3
เดี๋ยวได้เห็นแน่นอนนะฮะ ผมจะพยายามนะฮะหาจังหวะให้นะฮะ
นะจ๊ะ
นี่
น่ารักเราสามารถโพสท่าได้นะ
คุณโพสท่าสนุกสนานได้เลยนะครับ
ผมจะยืนตรงเมื่อกี้ได้เลย
ได้หมดนะฮะเมื่อกี้พี่เต้ยแนะนำท่าของพี่สเตฟานนะ
อ๋อมันแบบเป็นแบบ
มินิ
Korean boy
มินิใช่ฮะ
โอ
เป็นท่าพี่ส้เตฟานนะ
ฝึกมาด้วย
ได้หมดได้หมด
โอ้คู่ซ้ายนี่เขาไม่เอาใครเลยเขาเล่นกันอยู่สองคนเลยคู่ซ้าย
นะครับผม
ไม่เอาใครเลยโอ้เหงาจริง
แหมนะครับ นี่
น่ารักน่ารักครับเป็นบรรยากาศที่ดี
สวยงามครับสวยงาม
นะจ๊ะ
นี่โอเค
นั่นแน่
ครบนะครับครบนะฮะวิดีโอไหมวิดีโอไหมมาทีนึงมาวิดีโอมาทีนึงนะ3
ครบนะครับ มานะครับมา
2 1 มา
ไป โอ้ ยืนขวาสุดก่อน
โอ้โห
โอ้ ยยอดยอดยอด
แหมดุ๊กดิ๊กก็น่ารักมากเลยนะครับคุณเด่นคุณนะครับผม
น่ารักทุกคนเลย
ปิดท้ายคุณไต่ครับ
ครับ
เราพิธีกรถ่ายรูปด้วยได้ไหมฮะ
ได้เลยได้เลย
ขอสักนิดนึงนะฮะสุดท้ายมาขอช็อตสุดท้ายครับ
สุดท้ายช็อตหนึ่ง
ขอมือคุณขอให้อย่างนี้เหรอฮะอ๋อ
อันนี้คือเราลอยกระทงกันแล้วบอกขอมือทุกคนแบมือออกมา
ขอมือแบบน่ารักอะไรก็ได้ฮะ อ๋อเดี๋ยวอีกหนึ่งช็อตนะ